หื่นอย่างเดียวเลยผู้ชายหื่นมากเลยอ่ะ แล้วก็เยี่ยวเหม็น ในโรงงานนี่เยี่ยวเหม็น52ก็ไม่ทำ กับข้าวก็ไม่ช่วยทำขี้เกียจบ้ากอล์ฟกินเหล้า ไม่รับแล้วผู้ชายไม่รับเลยมันไม่มีงานใดต้องการ physical ทางด้านแรงกายของชายอีกแล้วนะ ไม่รับจริงๆนะ ไปดูบริษัทแถวบางปะอินได้นะครับพนักงานหญิงของเรา 1,500 คน ผู้ชายก็คือพวกเราแค่นั้นเอง CEO พอแล้ว เราเป็นผู้ชายที่พวกผู้หญิงดัดพฤติกรรมแล้วครับ เราเข้าใจความเป็นผู้หญิงมากขึ้นเรายอมรับพวกเขาเราเห็นความอ่อนไหวในพวกเขาซึ่งจะมาเสริมความเข้มแข็ง ภายนอกแต่ข้างในอ่อนของเราไว้จำภาพหยินหยางได้ไหมครับผู้ชายดูข้างนอกแข็งก็จริงแต่ข้างในทำไมฮะ อ่อนมากเลยนะครับอ่อนแอมากเลยแล้วยิ่ง50กว่าเป็นอาจารย์เนี่ยผู้ชายวัยทองเนี่ยจะตลกตลกอ่ะจะขี้หงุดหงิดโมโหประชุมคณะประชุมภาคก็ประสาทได้ไหม วัยทองนะท่านวัยทอง และปัญหาของพวกอาจารย์คืออะไรครับอ่อนแอคือไม่ออกกำลังกาย พอร่างกายอ่อนแอจิตใจไม่สดใสวิธีคิดก็จะเป็นเฉโก เฉโกอาจารย์พุทธทาสหมายถึงคิดแบบเจออัตตาตัวตน คนที่ป่วยอยู่ข้างในเลยฮะฮอร์โมนมันเพี้ยนๆเนี่ยนะแล้วทั้งชีวิตใช้แต่สมองนะ ไม่เคยออกกำลังกายนะ น่ากลัวนะ นี่ผมพูดที่นี่ได้นะก็คงไม่มีมหาลัยอื่นเชิญอีกแล้วเพราะว่า ไม่มีที่ไหนใจกว้างเท่าที่บางมดอย่างเงี้ยใจกว้างมาก นะผมเห็นบางมดที่เป็นฮีโร่ของผมเลยนะผมเห็นที่เนี่ยเป็นฮีโร่เลยนะเราถึงยกโรงเรียนดรุณศิขาลัยรุ่งอรุณมาล้อมไว้เลยนะ ล้อมไว้นะโรงเรียนสมัยใหม่อยู่ฝั่งธนทั้งนั้นอ่ะเพลินพัฒนาก็แถวเนี้ยนะเราล้อมไว้เลยอ่ะ นะครับออกไปดูบ้างนะครับเนี่ยไปข้างหลังนะครับออกไปเลี้ยวขวาสองทีนะครับประชาอุทิศตรงนี้นะฮะรุ่งอรุณนะตรงข้ามรุ่งอรุณมีครูมวยจีนจันชันเดชสอนอยู่นะครับ เรียนมวยจีนได้ นะครับฝึกนะ ทำไมคนจีนคนไต้หวันแข็งแรงกว่าเราเยอะเลยครับพวกนี้ฝึกวิชา martial art ตั้งแต่เล็ก มันทำให้ไตแข็งแรงความกล้าหาญความมีวินัยออกจากร่างกายภายในครับ เราอ่อนแอมากเลยนะกระทรวงศึกษาอ่อนแอมากอ่อนแอมากๆเลยเรื่องร่างกายเนาะโอเคนะ สรุปแผ่นนี้นะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ววิธีบริหารจัดการต้องเปลี่ยนไปในโลกอนาคตเหล่าอาจารย์ถ้าทำตัวเหินห่างจากลูกศิษย์จะเป็นไปตามคำทำนายก็คืออาชีพอาจารย์จะถูกกำจัดออกจากโลกนี้ครับ จะไม่มีอาชีพอาจารย์อีกแล้วเพราะเด็กสมัยใหม่จะ เปิดอินเทอร์เน็ตหาครูที่แท้จริง ที่อยู่ในเน็ตและไม่งกวิชาเหมือนพวกอาจารย์ด้วย อาจารย์นี่งกนะกูไม่สอนมึงมากหรอกจบไปแม่งคู่แข่งกู มีนะอาจารย์วิศวะบางคนเป็นคนอย่างนั้นจริงนะสันดานเป็นอย่างนั้นจริงเลยอะแกมีปมด้อยของแก แกมีปมด้อยของแกนะผู้อาจารย์ที่ปมในใจเยอะมากนะเป็นคนที่น่าสงสารเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบริหารพวกอาจารย์เนี่ยมันควรจะมีเวทีที่หล่อเลี้ยงจิตใจพวกอาจารย์เขาอะเขาอ่อนแอแต่เขาพูดไม่ได้ว่าเขาอ่อนแอ เราตั้งเขาไว้ในตำแหน่งซึ่งแพ้ไม่ได้แล้วอะ เราผิดเองนะครับเราในฐานะผู้บริหารพวกอาจารย์เนี่ยเราผิดนะครับเราไม่มีเวทีให้อาจารย์ผู้ชายอายุมากๆได้ร้องไห้ให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกู เพราะรุ่นพี่กูสอนมากินเหล้าเที่ยวโสเภณีมาทั้งชีวิตน่ะ แล้วกูเรียนหนังสือเก่งมาทั้งชีวิตเนี่ยกูคบใครไม่เป็นน่ะกูคบกับเพื่อนไม่เป็นน่ะ ชีวิตกูนี่ตัดเกรดมานะกูได้ A ตลอดอ่ะแต่กูไม่เคยเห็นความน้ำตาของเพื่อนที่ได้ F เลยอ่ะ แล้วกูได้เกียรตินิยมอ่ะเขาเลยจ้างกูเป็นอาจารย์ ทำไมไม่จ้างเด็ก F เป็นอาจารย์สักครึ่งหนึ่งเลยครับ ทำไมอ่ะ เด็ก F มันผิดตรงไหนอ่ะ การศึกษาสมัยใหม่เป็นอย่างเส้าหลินนะครับระบบการศึกษาเดิมอย่างนี้จะถูกทำลายไปเรื่อยๆนะครับ แบบเส้าหลินคือไงครับ แต่เราให้ฟังนะนั่งเนี่ยจะไม่ค่อยมันนะรู้นะแบบเส้าหลิน เราไปถูกขีดจำกัดเรื่อง4 ปีต้องเรียนจบใช่ไหม โลกอนาคตเขาคิดนอกกรอบแล้ว สมมติผมมีเด็กนักเรียน4 คนตรงนี้นะ มาเรียนวิชากับผมนะ Strength of Material หรืออะไรก็แล้วแต่นะ สอนบทที่1 4 คนรับไป นะครับสอบทุกอาทิตย์ครับ ผู้หญิงแน่นอนอยู่แล้วนั่งหน้าผู้ชายรอซีหลอกข้างหลังสันดานพวกมึง เราจะให้กูรับพวกมึงเข้าบริษัทกูได้ไง จะรับผู้หญิงก่อน จริงๆนะจนกว่าคุณจะพิสูจน์ได้ว่าคุณเป็นผู้ชายที่ปรับสันดานแล้ว ไม่รับครับ ทีนี้ผู้หญิงก็เลยฮะรับผู้หญิงล้วนๆเลยฮะขับรถโฟล์คลิฟต์ก็ไม่มีชนอีกแล้วห้องน้ำสะอาดมากเยี่ยวก็ไม่เหม็น ชายเราไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง เด็กคนนี้ผ่านบทที่1ผมก็จะแจกบทที่2ให้ส่วนพวกแกบทที่1ตกทำไมครับ เรียนอย่างคุม่องครับ คืออะไรครับ3ยังไม่ตัด F นะครับ3เพราะว่าระบบการศึกษาสมัยใหม่ไม่มีเกรดครับไม่มี A ไม่มี F ครับมีแต่ว่ามึงเรียนครบ พิสูจน์ให้กูดู ก็ทำงานได้กี่ปีก็ช่างเรียนไปลูก แต่ถ้า2 ปีแล้วมึงยังไม่รู้ตัวนี่นะมึงน่าจะไปอย่างอื่นได้แล้วนะเข้าใจไหม เส้าหลินเป็นอย่างนั้นนะ คุณไปเรียนกับผมนะ อาจารย์เป็นมวยอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามวยไทเก๊กอ่ะ ใช่ป่ะ เองมาเรียนไทเก๊กกับข้าปี2 ปีไม่รุ่งนะมึงก็เป็นมวยหมัดเสือมวยตั๊กแตนของมึงไปไม่ต้องมายุ่งกู ของกูแบกแตงโมผ่าแตงโม อีนี่รุ่งก็อยู่กับกูแค่นั้นเอง ของเราไม่ใช่ชีวิตนี้เอ็นพานได้หนเดียวหลงเข้ามา4 ปีชิบหายแล้วกู จากนั้นไอ้พวกอาจารย์แม่งก็ปิ้นแผ่นใสถุยถุยถุยแล้วจากไป อีนี่ A แม่งก็ A ไป4 ปีชีวิตนี้กู C มาตลอด พอจบมาไอ้พวก HR โง่ๆในบริษัทก็ดูแต่เกรด มึงทั้งหมดก็เลย ซวยไปมึงก็เป็นอาจารย์ เจ๊งนี่ฮะมันเจ๊งอ่ะคุณเห็นหรือเปล่านี่คือความวิบัติของวงการมหาลัยไทยนะผู้อาจารย์ขี้ขลาดเกินกว่าที่จะทำอะไรใหม่ๆอ่ะ เพราะอาจารย์กอดตำรากันแน่นเลยอ่ะกอดตำราแน่นเลย ฉากขงจื้อนะที่ลูกศิษย์กอดตำราและจมน้ำตายนั่นตบหน้าอาจารย์มหาลัยทั้งหมดเลยนะครับ ว่าคุณเก่งแต่อะไรครับ ตำรา ตำรา ออกมาสิฮะออกมาเจอผู้คนฮะออกมาเพลย์ฮะมาเล่นฮะออกมาเล่น ออกมาเล่นกับมนุษย์สิฮะเป็นมนุษย์ได้แล้วครับ อาจารย์ทำให้คุณเป็นอมนุษย์ คุณเป็นคนอ่อนแอที่สังคมบอกว่าคุณเข้มแข็งน่าสงสารมากนะ น่าสงสารมากเลยอ่ะคุณไม่เห็นชีวิตเลยอ่ะไม่เห็นเด็กเลยอ่ะคุณไม่เห็นเด็กอยู่ในสมองคุณเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ เราไม่มีโรงเรียนสอนอาจารย์นะ เชื่อไหมครับตอนผมจบจุฬาใหม่ๆนะเรามีสถาบันพัฒนาอาจารย์นะ อาจารย์วิศวะแม่งโดดไม่เรียน มันก็ดูถูกอาจารย์ครุศาสตร์ เพราะคะแนนเอนทรานซ์ของมันสูงกว่า ผ่านไป10 ปีมึงยังจำคะแนนเอนทรานซ์ได้เลยอ่ะมึงบ้าเปล่าไอ้อาจารย์วิศวะมึงบ้าเปล่า แล้วมึงก็สอนเนี่ยไม่เป็นมา20มึงถ่ายทอดการสอนไม่เป็นของวิศวะกันมาคณะวิศวะมึงมีผลงานอะไรณวันนี้นะครับผมบอกได้เลยไม่จำเป็นไม่จ้างวิศวกรที่จบเมืองไทยนะครับ อาจารย์สอนพวกมันมาได้ห่วยมาก วิศวกรเมืองไทย50 ปีที่ผ่านมานะครับเป็น purchasing engineer วันๆหนึ่งเปิดแคตตาล็อกแล้วก็ซื้อของ ไม่มีอีกแล้วครับสร้างสะพานลอยที่บางแคของผมไปไหนหมดอ่ะ บางมดเนี่ยเสือกโง่ตามจุฬาเหลือ4 ปีมาตามผมทำไมเราล่มจมมหาลัยเดียวก็พอแล้ว บางมดรุ่นก่อนเรียนกี่ปีครับ5 ปีแม่งสุดยอดเลย นั่นน่ะรุ่นนั้นน่ะโคตรเจ๋งเลยผมโคตรควานหาเลยนะ ไอพี่ๆรุ่นนี้นะเป็น manager ในโรงงานนะโคตรเก่งเลยบางมด5 ปีอะ พระนครเหนือก็โคตรเก่งเลยจบช่างกลก่อนแล้วทำไมครับ มาต่อวิศวะสุโค่ยเลยอะ มันไปไหนหมดนะ คุณอิจฉาจุฬาใช่ป่ะ ที่คุณมาเหลือ4 ปีเนี่ยคุณอิจฉาเราใช่ไหมคุณเห็นจุฬาเรียนคอมพิวเตอร์เยอะแยะคุณก็เลยโง่ตามเรามาใช่ไหม ทำไมคุณไม่เป็นตัวของตัวเองล่ะบางมดน่ะเป็นตัวของตัวเองคุณมีคุณค่ามากพอนะ เด็กจุฬาเขามีไว้ต่อ MBA Marketing เข้าใจเปล่า วิศวะจุฬาเขามีไว้ต่อบริหารเข้าใจเปล่า เขาไม่ได้มีไว้ทำงานนะเขามีไว้เป็น CEO แล้วก็ส่ง CEO 2ขึ้นโลก เราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอ่ะผู้อาจารย์อะขี้ขลาดเกินเนี่ย พวกคุณไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆเลยอ่ะ อาจารย์ในแง่ของผู้นำก็เรียกเป็นหมี หมีเนี่ยสันดานหมีของอาจารย์คืออะไรครับทำเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมไม่กล้าเสี่ยง นี่คือสันดานอาจารย์ ทำเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมไม่กล้าเสี่ยงแล้วก็มีสันดานอินทรีย์รู้ทุกเรื่องในโลกแต่ไม่เคยทำอ่านทุกอย่างในโลกไม่เคยทำแล้วก็ใช้ใครสักคนพวกมึงทำทีทำโปรเจกต์ให้กูนะอาจารย์แม่งไปอ่านตำรามาใหม่เข้าท่าเอาพวกมึงทำโปรเจกต์พอไม่เสร็จไอ้โง่ทำไมทำไม่ได้ อาจารย์ไม่เห็นตัวเองเลยอะแล้วใครจะสะท้อนพฤติกรรมชั่วๆของอาจารย์ออกมาแล้ว เพราะอาจารย์รับไม่ได้อะใส่หน้ากากคุณงามแห่งความดีเอาหน้ากากใส่เป็นคนดีค่ะเป็นอาจารย์